สนับสนุนโดย Oppo เอฟ วัน เอส Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone
ปะทะความหอมประลองความซ่าใหม่ เอส Play Hawaiian Punch และ Grape Berry ร้อนนี้เท่านั้น
สวีตี้พิงพลัสความอ่อนโยนที่มาจากธรรมชาติ
พี่โคนคะ นุ่นขอ นุ่นขอขอบคุณที่พี่ดีกับนุ่นมาตลอดนะคะ แต่พี่อย่าชอบนุ่นเลยค่ะ
น้องนุ่น อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจดิ
พ่อพี่ นุ่นไม่มีค่าพอที่จะทำให้พี่เสียใจหรอกค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานปีใหม่ของร้านกาแฟสมอร์นะครับผม ปีนี้เราจะมีกิจกรรมให้ทุกคนได้เล่นกันครับ ทุกคนยังจำกิจกรรมจับฉลากในปีที่แล้วก็ได้ไหมครับ
จำได้ครับ
อ๋อปีนี้เราก็มีเช่นกัน แต่ปีนี้ เราจะไม่ปิดไฟแล้วเพราะมันเสียเวลาสนุกของพวกเรามาก ไม่มีจูบเลยนะ ปีนี้ไม่มีจูบนะ อย่าเพิ่งผิดหวังอย่าเพิ่งผิดหวัง เดี๋ยวผมใส่ไปในฉลากให้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มอันที่หนึ่งเลย ตบครับผม มาอันที่สองนะครับ หนึ่งสองสามจับมือครับผม อ่ามาอันต่อไปนะครับ หนึ่งสองสาม กอด
มึงเป็นที่อะไรของมึงเนี่ยจำ
เออ เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับ เป็นกิจกรรมร้องเพลงครับ โดยเราจะเริ่มจากเจ้าของร้านคนสวยของเรา คุณเจครับผม
ฉันเข้าใจเธออยู่ ฉันเข้าใจเธอดี เพราะรู้ว่าในใจ เธอนี้ นั้นมีเจ้าของ ใจเขาก็มีเธอ ใจเธอก็มีแต่เขา ใจฉันเลยต้องเศร้า ปวดร้าวจนฉันต้องถอย ไป มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้
เชี่ย พี่เจแม่งน่ารักสัสอะ
มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน
อะไรจะดูพี่เจ
แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร
โอ้
ไหนบอกจากใจแล้วไง
เมื่อเห็นเธอเป็น
แกไม่เข้าใจหรอก จูบแรกอะ
ตัวฉันก็สุขใจ
มันลืมยากมากนะเว้ย
และทำให้เขาคอย
แกไม่เคยจูบใครนี่ แกไม่เข้าใจหรอก
ห่วงใย ดูแลเคียงชิดใกล้
ฉันโคตรดีใจเลยอะ
วันไหนที่เธอเศร้า
ที่รักแรกกับจูบแรกของฉันอะ
เขาจะจากไป
คือพี่เจ
วันไหนที่เธอต้อง ร้องไห้ จะไปเคียงข้างเธอ ฉันรักเธอ
โอ้เออตลอดเลย ที่ฟุ้งทำอะไรอย่างนี้เนี่ยเขาจะเขาดาวแล้วนะ เอ้า ร้องไห้ทำไมอ่ะ
แกมันโง่
เอ้า แล้วทำไมอยู่ดีมาด่า
พี่เจเขาไม่มีทางชอบแกหรอกแกมันอ่อนแอเฮงซวยรักแรกของแกไม่มีจริงหรอก แกมันโง่ไม่มีใครเขาอยากจูบกับเราไอออน
Happy New Year
เป็นไงมั่ง กับจำอ่ะ ก็ดีอ่ะ ยินดีด้วยนะ เออ จำตามหาแกอยู่อ่ะ รอ แล้วอยู่ดีๆแกไปคบกับจำได้ไงอ่ะ ไม่รู้ดิ คงเป็นเพราะเรากับจำไม่หลอกตัวเองเหมือนกันมั้ง ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ก็บอกว่าไม่ ก็ดีนะ ที่แกสองคนไม่หลอกตัวเอง ก็ขอให้แกโชคดีแล้วกัน Happy New Year นะยิน เราจะเป็นแบบนี้กันไปทำไมวะ
แกเป็นอะไรของแกอะ แล้วจำอะ
ตอนแกรู้ข่าวเรากับจำอะ แกไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอวะ
จะให้เรารู้สึกอะไรอะยีน เสียใจเหรอ เสียดาย รู้สึกผิด ยีนเลือกแล้วอะ เรารู้สึกอะไรมันก็ไม่สำคัญหรอก
แล้วเจคิดว่าเราทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรวะ เจคิดว่าเราจะรักคนอื่นได้จริงๆเหรอ
แกทำแบบนี้ทำไมวะยีน
แกเป็นอะไรของแกวะจำ
ที่แกมาคบกับเราอ่ะ เพราะแกรักเราใช่ไหม พูดมาดิว่าแกรักเราแกถึงมาคบกับเราอ่ะ
ไหนวะแฟนมึงอะไอ้ดื้อขี้โม้
กูไม่ได้โม้เขาอยู่ตรงหน้ากูแล้วนี่ไง
มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้